เอาละค่ะนะคะ เราก็มาชมในส่วนของข้างในกันนะคะสำหรับรถยนต์ปี สองพันสิบเก้า Toyota Hilux Revo กับรุ่นตัว J Plus นะคะคันนี้นะคะน่าใช้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าไมล์เขาวิ่งมาน้อยมากนะคะ เพราะว่าไมล์เขาวิ่งมาน้อยมากนะคะ เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลนะคะ รถใช้แค่มือเดียวออกห้างนะคะ รถใช้แค่มือเดียวออกห้างรับประกันหลังการขายรับประกันนะคะ ที่ MC เก้าเก้า ไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่บอกว่าดูรถไม่เป็นมาที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะจำหน่ายในราคาสุดพิเศษ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติดีฟรีดาวน์ประวัติดีฟรีดาวน์จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นกับเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถเข้ามาชมตัวรถได้นะคะ ร้านของเราเปิดทำการทุกวัน แปดนาฬิกาถึง หกโมงเย็นนะคะ อยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานี หรือจะโทรมาสอบถามกับสาวอุบลก็ได้นะคะ สาวปอยๆเนาะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม สอง นะคะ คันนี้เครื่องยนต์นะคะ สองจุดสี่ นะคะ ดีเซลเนาะ สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ เพราะว่าไมล์เขาวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโล บางท่านบอกว่าโอ้โห รถไปซื้อไปแกง ซื้อแกงเหรอ นะคะ หรือว่าไปจอดนอนนั่นเองนะคะ ซื้อไปจอดนอน นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นี่ค่ะ โอ้โห นะคะ ห้องเครื่องไม่อยากจะโม้ มาชมเองกันดีกว่านะคะ มาชมเองกันดีกว่า ร้านเปิดทุกวัน แปดนาฬิกาถึง หกโมงเย็นนะคะ ห้องเครื่องบอกเลยไม่น้อยกว่าป้ายแดง กล้าท้ากล้าการันตีนะคะ รถที่นี่นะคะ มาดูได้มาพิสูจน์ได้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ นะคะ MC เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาเลียบคลองเจ็ดนะคะจำให้ขึ้นใจนะคะ คันนี้นะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท J Plus นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมตัวรถตัวจริงๆได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ